สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ ปานปิยาธรรมวิสาร ปัจจุบันเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ ตอนนี้ฝึกงานกับบริษัท Confirm Tour นะคะ ในตำแหน่งเลขาค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มวันด้วยการทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมองค์กรของเราค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยนำคลิปดีๆนะคะ มาแชร์กันค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาสรุปนะคะว่าเราได้อะไรจากเรื่องนั้นบ้าง ได้ข้อคิดอะไร แต่ละคนก็นำความคิดของตัวเองเนี่ยมาแชร์กันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นั่งสมาธิค่ะ เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยสงบนะคะ เตรียมพร้อมที่จะทำงานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่สัญญาก็ได้สอนเรานะคะ ในเรื่องของทัศนคติค่ะ ในการทำงานนะคะ แล้วก็พูดให้อธิบายให้ฟังถึงภาพรวมของการทำงานค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทของเราเนี่ยกำลังทำงานอะไรบ้างนะคะ ค่ะวันแรกที่เข้ามาที่นี่นะคะ มินก็ได้บอกไปนะคะว่ามินเนี่ยอยากจะทำในตำแหน่งของ Operation แต่ว่าพอถึงวันนี้นะคะที่มีเด็กนักศึกษาฝึกงานเข้ามาเนี่ยมินก็ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะเป็นเลขาค่ะ ซึ่งมินเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเป็นรุ่นพี่นะคะ ที่จะคอยสอนงาน คอยช่วยเหลืองาน แล้วก็คอยให้งานแล้วก็คอยดูแลค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่สัญญาเนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของงานของมิ้นในอนาคตนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมิ้นอาจจะไม่ต้องทำงานรูทีนอีกต่อไปแล้ว มิ้นก็จะขยับเป็นงานที่ใหญ่มากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็สร้างรายได้ให้กับมิ้นค่ะ